วัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ ก็วันนี้มารีวิว Xiaomi Smart Band 7 นะหลังจากที่ใช้ไปได้ 9 วัน ก็สิ่งที่เจอปัญหานะครับ ปัญหาของอันนี้เลยคือมันไม่ตรงกับปกเว้ยผมบอกว่า 9-14 วัน ถ้าใช้หนัก 9 วันนะ ถ้าจำไม่ผิดไปดูที่เว็บไซต์เอาแล้วนะใช้มา 9 วันชาร์จแบตนี่คือ 3 วันครั้ง 3 วันครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับ ในสิ่งสำคัญของพวกนาฬิกาประเภทนี้ที่เอาไว้วัดการออกกำลังกายคือการนับระยะการก้าวการออกกำลังกายแน่นอนต้องมีนะครับ ซึ่งใช้จริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ย แค่หมุนตัวไปมาเนี่ยมันก็นับก้าวให้แล้วนะ อันนี้ลองกับตัวจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ขยับร่างกายเนาะ
กด 1 ครั้ง อันนี้ฮะ มันจะมีตัวของ Always on Display เนาะ กดอีก 1 ครั้งค้างไว้แบบนี้นะครับ กดเลื่อน เลื่อนแบบนี้ก็เลือกหน้าจอที่เราต้องการเนาะ ก็ผมก็มีดาวน์โหลดจากตัวของแอปพลิเคชันMix Fitness มาแล้วนะครับลองเปลี่ยนให้ดู สมมุติตัวนี้ปุ๊บ กดใช่ ก็ดูวูบวาบนะครับ มุ้งมิ้งนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเรา ปัดลงนะครับ ก็จะเป็น notification ที่ มันมีไว้ แต่ว่าถ้าเราจะล้างก็กดจากข้างบนตรงนี้นะ นี่กดไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อันนี้คือปัดข้างลงไม่มีละ ก็ปัดขึ้น ถ้าปัดไปทางนี้ก็จะเป็นการ ตั้งค่าทางลัดนะฮะ เราสามารถไปตั้งค่าได้ที่ตัวของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ปัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลกิจกรรมต่างๆ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้ว อันนี้คือกิจกรรมที่เขามีมาให้ ก็เช่นสีส้มเนี่ยก็คือแคลอรี่ สีเหลืองนะครับคือการก้าวเขาrecommend หรือแนะนำเราอยู่ที่ 6,000 ก้าวต่อวันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการยืนนะครับ ก็ยืนไปแล้วกี่นาทีนะครับ อ่ะมันก็จะเป็น always display แบบนี้ ก็ปัดทิ้งนะครับ ทีนี้ อันนี้วัดหัวใจได้ PAI ก็คือ Personal Assistant Intelligence นะครับ ก็เป็นของ Xiaomi นะครับ ก็คือประเมินว่าเราอะออกกำลังกายเพียงพอไหมคำนวณแล้วเนี่ยครบหรือเปล่านะครับ เป็นของ Xiaomi ชอบปิดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็การเต้นของหัวใจกดปุ๊บนะครับ อันนี้การออกกำลังกายกดปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราจะออกกำลังกายนะครับ เรากด อันนี้ก็ได้ลู่วิ่งปึ้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด go มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้หนึ่ง ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าจะกดออก กดค้างไว้แบบนี้ หลายคนคงสงสัย กดออกไงวะ กดค้างไว้อย่างนี้ นานมาก กดค้างนานมาก ใช่ confirm กดปึ้ง ก็ไม่มีนะกด ถูกใจบันทึกมันก็จะมีสั่นๆมาที่เครื่องนะครับนี่ยังไม่ได้วิ่งเลยดูดิขึ้นมา10แหละ โอ้มันแท็กแปลกๆนะครับอ่ะโอเคทีนี้ ในส่วนอื่นมีอะไรบ้างการนอนนี่ก็เรื่องสำคัญนะครับนี่อันนี้ผมใส่ทั้งวันทั้งคืนเลยนี่ก็แทร็กการนอนให้ ถือว่าดีอยู่นะ คุ้มนะ1,000 กว่าบาทแทร็กการนอนได้อย่างนี้ตื่นทั้ง3ครั้งเนี่ยเห็นไหม อ่ะการตั้งค่าทั่วไปกดขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บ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  กดตั้งค่าเลื่อนมานี่หน้าจอนี่ ปัดนะครับนาฬิกาแสงสว่าง แล้วตรงนี้อะไรโหมดอุ้ยมันปิดเร็วมากโหมดห้ามรบกวน ล็อกหน้าจอนะครับ โอ้มีสายเข้ามันก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับเราจะทำการปฏิเสธได้อย่างเดียวไม่สามารถรับสายได้นะอ่ะลองดูต่อไปนะครับ อ่ะตึ๊ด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 โอ้เนี่ยแอนิเมชันเนี่ยปุ๊บวับวุ้งวิ่งเลยนะครับก็ตั้งค่าหน้าจอนิดนึงอ่ะเผื่อใครอยากจะรู้นะครับ ประหยัดพลังงานกดได้ตรวจสอบการออกกำลังกายตรวจสอบได้นะครับนี่ การตั้งค่าหน้าจอนะครับหน้าจอและความสว่างนะครับ นี่ตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เลือกได้นะครับความสว่างเป็น หน้าจอสว่างสม่ำเสมอกี่นาทีอะไรก็ว่าไปนะครับ เปิดหน้าจอเสมอ ปึ๊บลองกดดิ นี่ สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าหน้าจอเนี้ยเราจะเปิดไว้กี่โมงถึงกี่โมงหลักๆเนี่ย ผมจะปิดไว้ช่วง4 ทุ่มถึง8 โมงเช้าเพื่อให้มันประหยัดพลังงานแล้วก็แสงไม่ส่องหน้าเวลาแบบเราพลิกนอนอะไรเงี้ยนะครับ ระยะเวลาของหน้าจอนี่มาตรงนี้นะครับก็คือไปที่6วิแล้วกันผมตั้งไว้นะครับ5วิอาจจะน้อยไปแต่บางคนอาจจะชอบก็คือเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับมันสูงสุด15วินะครับ แล้วก็ปรับแสงสว่างเราสามารถปรับอย่างนี้ได้ ออโต้ได้ ก็ผมไว้กลางๆนะครับปึ๊บ ก็ประมาณนี้ครับทริคการตั้งค่าหน้าจอของตัว Xiaomi Band 7 นะครับ เราสามารถตั้งค่าตัวหน้าจอเนี่ยโดยการที่เอารูปของเราเนี่ยไปใส่ได้ด้วยนะครับไปที่จอแสดงผลนี่นะครับออนไลน์ ไปเลือกตัวนี้ครับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สมมุติสักอันหนึ่งผมก็เลือกอันนี้ปุ๊บนะครับกดรูปภาพที่กำหนดเองปั๊บสมมุติผมใส่ไปนะครับเอาเป็น ผมเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อไปปุ๊บ นำไปใช้ นี่นะครับก็จะได้หน้าจอมาแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมฮะลองไปตั้งค่าเล่นกันดูนะครับ
สิ่งที่ชอบกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Xiaomi Smart Band เนาะ7นะเวอร์ชัน7 แล้วนะฮะก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน Xiaomi Fitness นะครับคือมันมีหน้าจอให้เลือกเยอะมากแล้วก็รายละเอียดการ track ต่างๆผมว่าก็เอาไปใช้ได้นะแล้วก็สำหรับผมเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วถือว่าเฮ้ย1,000 กว่าบาทเนี่ย คุ้มคุ้มเกินคุ้มจริงๆ ท้ายและไม่สุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าเนาะก็ คุณภาพก็ตามราคาครับฟังก์ชันก็ตามราคา แค่นี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วก็ลองไปเลือกใช้ดูนะอันนี้คือแบบใช้จริงๆไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์หรือโฆษณามานะยังไงก็ฝากติดตามช่อง Nat Thailand ได้ด้วยนะครับมีทั้ง TikTok มีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ IG ตามกันเข้ามาครับตามกันเยอะๆไหว้นะครับตามผมหน่อย